สวัสดีครับ สวัสดี นาน่า สวัสดีพี่น้องทุกสุผู้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะ สวัสดีนานาทุกคน วันนี้ก็มีรายการดีๆรายการสวยๆงามๆมาให้เบิ่งอีกคือเก่านะครับเนาะสำหรับ ผู้ที่มัก พระเครื่องหลวงพ่อรวยเนาะ สายหลวงพ่อรวยนี่ ไม่ควร พลาดไม่ได้ <coughs> สายหลวงพ่อรวยนี่ต้อง ต้องดูต้องชอบ สายหลวงพ่อรวยนี่ ต้องมี สวยๆงามๆเลยเนาะรุ่นนี้เนี่ยแหวน เอามาเบิ่งแหวนนะครับเนาะแหวนหลวงพ่อรวยเนาะ แหวนรุ่น บูชาครูเนาะ แหวนรุ่นบูชาครูล่าสุดเลยเนาะ บูชาครู ครับ แหวนหลวงพ่อรวยบูชาครูกองขึ้นแน่นนะเนาะ กองแน่นครับ แกะให้เบิ่งครับ โอ้ กองแน่นครับนี่ครับ แหวนหลวงพ่อรวย รุ่นบูชาครูนะครับเนาะโอ้สวยงามมากครับ จมูกโด่งมาริโอ ปาดหูดังคมครับ จมูกโด่งมากครับ เนี่ย สวยๆเลยแหวน รุ่นบูชาครูเนาะ หลวงพ่อรวยออกใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะ นี่สวยๆเลยนะครับเนาะ เนื้อเงินนะครับเนาะเนี่ย วงนี้จะเป็นเนื้อเงินเนาะเนี่ยแหวนเนื้อเงิน เนื้อเงินลงยาน้ำเงิน เนี่ยเนื้อเงินลงยาหน้าน้ำเงินแล้วก็ลงยาจีวรตรงนี้นะแล้วก็ขอบตัวนี้จะเป็น ขอบแดงนี่ครับ ตรงข้างๆจะเขียนไว้ รุ่นบูชาครูนะครับนะ สองพศสองห้าหกสี่ ตรงนี้ก็เป็นด้านนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อรวยกับไก่เนาะ จะส่องให้ชมหมายเลข โค้ดหน่อยหมายเลขอะไร นี่ครับความสวยความงาม โอ้สวยมาก สวยสวยสวยนี่ครับ ความงามของ หน้าหลวงพ่อนะ นี่จะเป็นหน้าหลวงพ่อ สวยมาก จมูกโด่ง จมูกโด่งเลยครับจมูกบ่มีตำหนิครับ จมูกบ่มีไม่ตำหนิบ่มีแตะเลยครับ สวย ไก่ครับ สอง โอ้ไก่สวยครับ ไก่ขนเต็มนะสวย สวยงามๆเลยนี่อันนี้โคตร โคตรหลวงพ่อรวยเนาะ โคตรรวย เนี่ย สวยๆเลยครับ หลวงพ่อรวย ด้านนี้จะเป็น บูชาครูนะครับ สองห้าหกสี่ วงนี้จะเป็นเนื้อเงินแท้นะครับเนาะนี่ข้างในจะเป็น โอ้ย ส่องบัถนัดดีป่ะ ส่องอย่างไรล่ะบัดนี้ โอ้ ส่องบ่ได้ครับ ข้างในส่องไม่ถนัดส่องไม่ค่อยได้ ข้างในจะเป็นยันนะเป็นยันหลวงพ่อรวยเนี่ย ครับ นี่หมายเลขโค้ดเนาะ หมายเลขสามหลัก เลขสามหลักเลขอย่างนี้ โอ้เลขสวยอยู่ครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับ หมายเลขเจ็ดหนึ่งหนึ่งเนาะ เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง แหวนเนื้อเงินเนาะ เนื้อเงินแท้เลยครับ รุ่นบูชาครูออกวัดเชิงออกวัดไอ้นี่เนาะวัดวัดเชิงเขานะรุ่นนี้ รุ่นนี้ออกวัดเชิงเขานะสระบุรี วัดหลวงพ่อรวยนี่แหละครับวัด วัดวัดในการดูแลของหลวงพ่อรวยเนี่ยหลวงพ่อรวยเป็นคนอุปถัมภ์ วัดลูกเกิน วัดลูกวัดแม่กับวัดตะโกนะ วัดแม่ก็คือวัดตะโก วัดเชิงเขานี่วัดลูก แล้วก็จะมีวัดหัวคุ้ง ที่หลวงพ่อรวยอุปถัมภ์อยู่เนาะ นี่ครับ หมายเจ็ดหนึ่งหนึ่งสวยๆแล้วครับ แหวน มา พามาส่องมาชมเนาะครับสวยงามมาก เนื้อเงินแท้ลงยาน้ำเงินขอบแดงเขียว นี่สวยๆเลยครับ รุ่นนี้จะบีบไม่ได้นะรุ่นนี้รุ่น รวยเก้าเก้านี้จะบีบได้จะบีบตรงนี้ได้ แต่รุ่นนี้ ไม่ใช่ <coughs> บีบไม่ได้เนาะ รุ่นนี้ต้องวัดไซส์อย่างเดียว ต้องวัดนิ้วอย่างเดียว ต้องวัดนิ้วอย่างเดียวสวยมาก นี่ไซส์วงนี้ไซส์หกสิบนะ ไซส์หกสิบนี่คือไซส์หกสิบ ไซส์หกสิบ เออกล่องไม่โฟกัสที่กล่อง นี่ วงนี้ไซส์หกสิบเนาะเงาเงางามงามเลยครับ เนื้อเงินแท้ โอเคนะครับเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับเนี่ย มีแหวน แหวนมาโชว์ แหวนเพิ่นครับบ่แม่นแหวนเจ้าของดอก แหวนเพิ่นฝากฝากเช่านะครับเนาะ ส่งไปให้นาอยู่โคราชครับนาที่โคราชเพิ่นฝากเช่าเนาะ เนื้อเงินแท้ เดี๋ยวจะจะส่งไปให้แกนะ นี่ครับ แหวน พอได้อยากได้ก็ติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวจะหาให้ครับ อันนี้ของน้าที่โคราชแกฝากนะ จะส่งไปให้แก ฝากแหวนมา วันนี้จะมี หน้าแดงหน้าน้ำเงินนะจะมีแดงกับน้ำเงิน เนื้อเงิน เงินแท้ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ลำลาไปสำนี้นะครับ ไปมาพอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผม ใครสนใจก็ <coughs> แอดไลน์มาสอบถามคือเก่านะครับเดี๋ยวจะปักลิงก์ไลน์ไว้ อยู่ช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมเนาะ แอดไลน์มามันก็จะวิ่ง จิ้มเข้าไปที่ ลิงก์มันก็จะวิ่งไปที่ไลน์เนาะ ก็มาพูดคุยสอบถามได้ครับ โอเคครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ